สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำ chin rest ของทาง Wittner นะครับที่เป็น 2 รุ่นคือรุ่นที่เป็น Zuerich กับ Augsburg นะครับ ตัวนี้ Zuerich เราจะทำคล้ายๆกับทรง Guarneri แล้วก็ทาง Augsburg เนี่ยเราจะทำคล้ายๆกับทรง Face Center ก็คืออยู่ตรงกลาง ทั้ง 2 รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ Material ที่ใช้ทำนะครับเป็น Composite ที่ Special มากนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า ชนิดแบบเบาและแข็งแรงเป็นพิเศษ เป็นวัสดุผสมนะฮะแล้วก็สามารถ โยกซ้ายโยกขวาได้ ก็อย่างตามที่เห็นในรูปนะฮะก็จะเห็นว่าเขาจะมีสามารถปรับตัวที่เขาติดมาให้นะครับ เป็นตัวรองแป้นรอง ซึ่งเราไม่ต้องไปปรับเราแค่ต้องการเอียงซ้ายเอียงขวา เราก็เลือกเอาว่าความหนาของมิลลิเมตรนะครับ เริ่มตั้งแต่ 0 มิลลิเมตรนะครับไป 2 มิลลิเมตร 4 มิลลิเมตรแล้วก็ 5 มิลลิเมตร อันนี้เรา unpack ให้ดูนะครับว่าวิธี การติดตั้งเขาทำยังไง ตัวนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะติดตั้งเสร็จแล้วเราจะนำไปชั่งดูว่าน้ำหนักโดยรวมทั้งหมดของ chin rest ยี่ห้อ Wittner รุ่น Zuerich รุ่น Augsburg เนี่ยน้ำหนักโดยรวมประมาณเท่าไหร่ คู่มืออันแรกเลยก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เราเลือก ฐานที่จะติดตั้งมาก่อน ว่าเราต้องการ ความหนาเท่าไหร่ อันนี้ผมเลือก 0 มิลลิเมตรนะ0มิลลิเมตรเราก็นำ ตัวนี้เข้ามาที่บริเวณนี้ เสร็จแล้วเราต้องมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่าเขาจะขอมีการใช้ดินสอนะ แต่ว่าผมขอติดตั้งตัวนี้ก่อน ติดตั้งตัวนี้ก็จะต้องใช้ตัวสกรู แล้วก็มีแผ่นยางที่เป็นแผ่นแถมมาให้ 2 อัน อันนี้ก็จะเขียนไว้ป้องกันไว้เลยว่าห้ามเอาไว้ใกล้เด็กนะครับ เดี๋ยวเด็กยัดเข้าปากแล้วจะเกิดอันตราย ก็จะเขียนไว้ เราก็นำตัวนี้มาติดตั้งที่บริเวณด้านนี้ แล้วก็ใส่สกรูเข้าไปครับ อันนี้เขาจะแถมสกรูรุ่นที่แถมสกรูเขาก็มีสัญลักษณ์บอกว่าอันนี้ครับคือ yes แถมสกรูมาให้ครับตัวนี้ อันนี้จะเห็นนะครับว่าแถมสกรูก็เขียนไว้มีสกรูมาให้ เราให้นำสกรูที่เขาแถมมาให้นะครับ มาทำการ installation ตัวสกรูติดเข้าไปยึดฐานก่อน สกรูฐานเข้าไป ไม่ยากครับแต่อย่าเพิ่งขันแน่นนะฮะขันพอประมาณก่อน แล้วก็นำอันที่2เข้ามาติดตั้งลักษณะนี้ ก็จะมีฐานรองด้านล่างนะครับแล้วก็สกรูตัวที่2ใส่เข้ามา หลังจากทำการติดตั้งบริเวณสกรูเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็นำแพด ที่เขาแถมมาให้นะฮะวางเข้าไปในลักษณะ ตามเชฟของ รูปทรง ฝั่งตรงข้ามนะครับติดเข้าไปตัวนี้เป็นยางสำหรับป้องกันหน้าไวโอลินนะฮะไม่ให้เป็นรอย เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวนี้นะฮะที่เป็นขาแคม ที่เขาดีไซน์มาชนิดพิเศษตามรูปเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะติดตั้งแน่นหนาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้คุณวางก่อน เอาดินสอเนี่ยวางทาบนะฮะลักษณะของเราก็คือจะวางลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันอยู่ในองศาเดียวกัน เราสามารถปรับเคลื่อนย้ายซ้ายขวาได้นะครับตามความชอบของเรา ให้มันแมทกัน วันนี้เราวางลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ทำการล็อก ขาแน่นเลย เสร็จแล้วก็ให้นำตัวนี้นะมาติดตั้งที่บริเวณนี้ เสียบเข้าไปนะครับ แต่แผ่นยางนี้สามารถถอดออกได้ไม่ต้องกลัวครับเราก็ติดใหม่ นี่เป็นแผ่นยางรอง อยู่นะครับอันนี้ยึดอยู่แล้วเราก็นำมาติดที่บริเวณนี้ เข้าไปที่ช่องนี้ ลักษณะของการติดตั้งถ้าให้ดีก็คือคว่ำตัวนี้ลงนะครับ แล้วให้ติดที่ด้านบนก่อน นะครับด้านบนที่เป็นแผ่นยาง เสร็จแล้วก็จะมีพื้นที่เหลือนะครับเรากดนิดนึง นะครับก็จะเข้ามา ง่ายๆ อันนี้เราเลือกแบบชนิดที่เป็น แบบสองข้างเท่ากันนะครับถ้าเราเลือกข้างใดข้างหนึ่งเหมือนตามรูปที่เขาเขียนไว้ในนี้ครับคู่มือ ถ้าสมมุติเราต้องการข้างนี้เป็นข้างต่ำข้างนี้เป็นข้างสูงเนี่ยอันนี้คือเท่ากันก็ได้หรือจะสลับไปทางนี้ก็ได้แต่จะไม่กระโดดข้ามไปทีแบบว่าหลายมิลนะครับจาก0มิลไป4มิลอะไรอย่างนี้ยังพอได้อยู่0มิลไป2มิลอันนี้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าจาก0มิลไป4มิลอันนี้จะเยอะเกินไปนะครับก็ต้องให้ตามคู่มือ อันนี้ผมติดตั้งเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการ ใส่สกรูล็อก ที่บริเวณนี้ไม่ต้องขันแน่นมาก นะครับ อันนี้ล็อกให้ดูครับ ลักษณะล็อกก็คือเราก็จะดูว่าใส่เข้าไปที่บริเวณคาง ก็ค่อนข้างรู้สึกว่าน้ำหนักเท่าเดิมแล้วก็ตามความรู้สึกของคนเล่นด้วยนะครับว่าชอบมากชอบน้อยบางคนก็จะชอบทรงที่เป็น Augsburg นะครับ Augsburg แต่เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักของตัวที่เป็น Zuerich ก่อน น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 41.2 กรัมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองไป installation ของตัวที่เป็น Augsburg นี้เราจะสาธิตวิธีการติดตั้งของ Augsburg นะครับ ก็คือนำตัวแผ่น chin rest นะครับ ที่ทำจากเทคโนโลยี High Tech Composite นะครับ จุดขายของเขาเนี่ยก็คือสำหรับคนที่แพ้ไม้ก็ใช้วัสดุประเภทนี้จะไม่มีปัญหานะครับ บางคนเนี่ยแพ้ไม้ก็คางจะมีเป็นช้ำเลือดช้ำหนองเลย เรามาใช้ตัวนี้ก็อาจจะแก้ปัญหานั้นได้ แล้วก็จุดขายที่ 2 คือมีน้ำหนักที่เบา แล้วก็สามารถ adjust ซ้ายขวาได้ตามองศาของคางแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน อันนี้เราจะสาธิตตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมครับ หักตัวที่เราต้องการมาก่อน อันนี้ผมจะใช้ตัวที่เป็น0มิลนะครับ ก็เขียนว่าบวก0นำตัวนี้เข้ามาติดตั้งที่บริเวณนี้ครับ ด้านข้าง แล้วก็ดึงสกรูที่แถมมาในถุงอันนี้ใส่เข้าไป ตรงกลาง แต่ว่าทางผู้ผลิตก็บอกว่าอย่าเพิ่งขันแน่นนะฮะเราขันแค่พอประมาณก่อน แล้วก็นำตัวที่2ฐานตัวที่2ใส่เข้าไป ฐานเนี่ยสามารถใช้ข้างหนึ่งเป็นบวก0กับอีกบวก2นี่ใช้แมทกันได้ตามรูปภาพที่เขียนดังนี้เลยนะ สำหรับคนที่ต้องการยกซ้ายหรือยกขวา หลังจากขันโดยประมาณแล้วเนี่ยครับ เราก็จะนำตัวดินสอเนี่ยมาวัดตรงกึ่งกลางของ ตัวร่องที่ว่าเราจะไปวางบนไวโอลินนะฮะ แล้วก็ทำการล็อก วางเข้าที่แล้วขันแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำแผ่นยาง ที่เขาแถมมาให้ใส่เข้าไป ตรงนี้ เป็นแผ่นยางกัน รอยที่แผ่นหน้าที่บริเวณนี้ แล้วก็จึงนำตัวนี้เสียบเข้าไป ประกอบเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ กับคล้ายๆกับตัว Zuerich ให้ประกบแผ่นหน้าเข้าไปก่อน ทรงของแผ่นหน้า เสร็จแล้วเราจึงจะมาทำการดึงตัวแผ่นหลังเข้าไป นะครับ อันนี้คือประกบเข้าไปละเรียบร้อย จะเห็นว่าพอดี นะครับ แล้วก็ถึงทำการขันสกรูบริเวณนี้ เพื่อให้แน่น แต่ว่าให้สังเกตนี่นะว่าช่องไฟเนี่ยเราต้องการระดับไหนเราก็ปรับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ ช่องไฟตรงนี้จำกัด ตัวนี้เหลือเฟือเลย หลังจากนั้นพอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วเราก็ขันเข้าไป ขันสองข้างเท่าๆกัน อันนี้เรามาดูครับ อันนี้คือ face center ลักษณะของการวาง นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าสบายสำหรับคนที่มีคางเหลี่ยมหรือว่าพวกนักวิโอล่าอะไรเงี้ยก็มีขาย แต่ค่อนข้างสบาย ส่วนน้ำหนักของตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณกี่แกรม คลายมาก่อน ตัว Augsburg นะครับ Augsburg อยู่ที่ 38.7 กรัม นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วกด Subscribe ที่บริเวณด้านล่างนี้นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไป